สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะฮะเหนือกลางอีสานใต้ข่าวใหญ่ครบรสที่นี่วันนี้กลางสัปดาห์พุธครับ10 มิถุนายนพุทธศักราช 2563 ครับ
รู้แล้วเขาไม่ตายเจ๋งมึงใจเย็น
อย่างมีทางออกทุกอย่างมีทางออก ทุกอย่างมีทางออก
เงินผมก็ให้แหวนผมก็ให้เออรู้แล้ว
เออ ทุกอย่างมีทางออก ทุกอย่าง
ผมถามดีๆนะ ถือมีดถือเหรียญ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกอย่างมีทางออก เองทำอะไรเองนึกถึงลูกเองไว้ เองนึกถึงลูกเองไว้ ทุกอย่างมีทางออก เออเก่ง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 เออเยี่ยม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 
เดี๋ยวอย่าขยับเจ๋งไป
เออโยนมาหา
นี่มาหาลูกอยู่พี่ เจ๋ง
เก่งเออเก่งเก่งเก่ง
ยังไม่ยอมรับอ่ะ มาเจ๋งมามึงเดินมาหาลูกติดทางเลยพี่ติดทางเลย
โอสถแก้ไข้แก้ร้อนในอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เปปทีนโกผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ป่าเข้าใจแต่ว่ารอบนี้เจอตัวเหี้ยกลางอนุสาวรีย์ชัยไม่มีความเข้าใจเลยฮะเพราะ
ฮะ
ครับ
ซ้ายก็ถนนขวาก็รถยนต์สะพานลอยตึกแถว
เออ
และเข้ามาได้ยังไงตอบไม่ได้ต้องชมภาพเอง ไปให้สุด แล้วไปหยุดตรงปลายถนนก็แล้วกัน
โอ้โฮ
เอ๊ะตรงนั้นมันเป็นวงเวียนใช่ไหมคุณ
วง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
นั่นมันชุมทางชัดๆ
กลางเมืองของกรุง้เทพมหานครเห็นไหมโค้งๆเนี่ยคือรถไฟฟ้า
โอ ค่
นี่คือ
เออ
ะ
วงกลมเลยฮะและเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นพี่ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ด้านหน้าสุดหันไม่มองข้างหลังมึงจะถอยดีๆหรือต้องให้กูดัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยจริง
หนีกลัว
แล้ว เอาแล้วก็ไฟเขียวแล้วนั่นน่ะ
ก็เห็นไฟเขียวเขาก็ไปด้วย
สนใจไหมน่ะ?